ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA ยี่สิบสอง ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาพิเศษอีก รับซื้อขาย ไอ ดี อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Online สี่ by แอด Flint ราคาเป็นมิตร ปลอดภัย รับประกันทุกการซื้อขายทุก ไอ ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม วิสาเกมมิ่ง บริการจำหน่ายบัตร พี เอส เอ็น มีทั้งบัตรเงินสด PlayStation Store และบัตร PlayStation Plus ถูกกว่าเติมเอง การันตีปลอดภัยผู้ใช้บริการกว่า หนึ่งแสน คน ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
นะเนี่ย เลทแม่งเถื่อนเหมือนกันนะครับ มาเลยว่ะใครวะใครอะสเปนใครวะใครมูเนียนไอ้สัส <laughs> มูเนียน ผมบอกเลยนะถึงแม้มูจะเนียนแต่เนียนไม่เท่าร่างกายผมหรอก <laughs> มาว่ะ อังกฤษ ซี เอ็ม ควยโนเบิลได้แค่รอบเดียว โนเบิลมีหน้านะโนเบิลสแกนหน้าครับได้รอบเดียวครับเพราะเขาคือโนเบิลครับ <laughs> มีแต่มีแต่ตัวกีกี้ไว้เฮีย อ่ะเควินเดอะบรอยเนี่ยเควินเดอะบรอยเนี่ยแม่งแพงกว่าโนเบิลอีกครับ มาอีกแล้วว่ะ เยอรมนี ซี ดี เอ็ม คุยไอสัตว์ไฮเตอร์ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไฮเตอร์ไฮเตอร์ เอ้ย inform ว่ะบราซิล แอล บี อีอาโกะครับคนญี่ปุ่นตัวนี้คนญี่ปุ่นชื่ออีอาโกะ ดีกว่า ดี เค อาร์ ป่ะพี่ไม่ไหวกับมันละ ผมว่าก็ดีผมว่ามันต้องดีกว่าแหละครับ ผมว่ามันต้องดีกว่าแหละยอริส ดี เค อาร์ ทองไม่ไหวจริงว่ะ เอ้ยได้การฮีโร่ด้วยว่ะได้การฮีโร่ด้วยครับทีมเคฮิว เปิดสุกหน้าเป็น moment นะเคฮิวครับเคฮิว เอ้ยใครวะคาเซมิโร่แก้มตุย คาเซมิโร่แก้มตุย แต่ละตัว แต่ละตัวไอสัตว์ เฮ้ยมา ฝรั่งเศส โอ้ยดูบ่อยไอสัตว์โอ้คุณนึกว่าเยดเดอร์ดูบ่อยครับ ดูบ่อย คุณทีทีด้วยแล้วกันครับ โนเบิลดีป่ะครับเห็นราคาถูกมากเอาเป็นว่าเหมาะสมกับราคาแล้วกันครับ บราซิล แอล บี เออกูเริ่มรู้ไตแล้วไอ้เหี้ยมันไม่มีหรอกเนมาอีอาโก แมนยูมันฟอร์มไม่ค่อยดีก็จริงช่วงนี้โหแต่ถ้าเทียบกับเอเวอร์ สเปน ซี เอ เอ็ม มูเนียน อุ้ยได้อติด้วยว่ะบอกกูเห็นปัญหาจุดเปลี่ยนมาหลายนัดและหาไม่เจอสักทีจุดเปลี่ยน มาว่ะ ใครวะ เฮ้ย เอ็มบัปเป้ <laughs> โอเค โอเค สี่ร้อยเค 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 เอ็มบัปเป้ครับ โอเค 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 เป็นตัวทองตัวเดียวในภาคนี้แหละครับ เป็นตัวทองตัวเดียวเลย ที่ราคาแม่งไม่ใช่ fodder ที่เหลือเขาเป็น fodder กันหมดแล้ว ที่เหลือเขาหนีไปเป็น fodder กันหมดแล้วไอ้เหี้ย นี่เป็นตัวทองตัวเดียวเลยที่ไม่ใช่ fodder ครับ ที่เหลือเขาชิ่งกันไปเป็น fodder หมดแล้วไอ้เหี้ย เอ็มบัปเป้ครับ สี่แสน กดโปรนี้จะได้ฮีโร่ตัวเก่าใช่ครับ ใช่ใช่ มา อังกฤษ ซี เอ็ม Mark รอบเดียว หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า Mark Noble <laughs> มาแต่ดีมากๆ โจควิน ผมชอบอะสองแสนนี่ผมถูกใจเลยอะ มา เยอรมนี ซี ดี เอ็ม น้องไฮเตอร์แช่ผ้า สูงร้อยเจ็ดสิบเองตัวจิ๋วเองเยเดอร์ บราซิลว่ะ ซี ดี เอ็ม คาเซเมโร ยูเซมิด ยูเซมิดดิครับ บราซิล แอล บี สัตว์ตัวที่สาม <laughs> อีอาโก แม่งมีตัวเดียวนั่นแหละ ถ้าฝั่งขวาวอลเกอร์ มาว่ะฮีโร่เก่าไอ้เหี้ยควยล็อบบี้คีน ไอชิบหาย <laughs> ฮีโร่เก่า ฮีโร่เก่า ร็อบบี้คีน มาว่ะ เยอรมนี ซี ดี เอ็ม น้องไฮเตอร์ น้องไฮเตอร์ เฮ้ย ใครอะ อาลีซงไอ้เหี้ยใส่เสื้อลายทหารไอ้สัตว์ <laughs> เหี้ยแม่งใส่เสื้อลายทหารไอ้เหี้ยผมหยุดเก้าถึงสิบเจ็ดชุดที่หยุดเยอะจังวะอ๋อหมายถึงลาเองด้วยใช่ไหมมา ลาเองฝรั่งเศส จี เค ฮีโกไฮโยริสโนเยดแด ไซไหนเยดแดได้นะ ไซไหนเยดแดได้นะ หมา อิตาลีควักยักษ์เลล่าอีซิงเย่ ผม panic sell ขายกองเต้ ที วาย ไปแล้ว <laughs> กลับไปซื้อต่อดีไหม แล้วประเด็นคือกองเต้จะติด Team of the Season หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าไม่ติดผมว่าราคามันอาจจะลงไม่เยอะ เดปายเบสเวทเคมีอะไรดีครับ เดปายฮอคครับ เบสเวทฮอคก็ได้ มา เยอรมนี ซี ดี เอ็ม เฮกเตอร์ตัวที่ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เวน <laughs> เฮกเตอร์ตัวที่ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ได้ล็อบบี้คีนอีกรอบหนึ่งครับผมตัว มิงปีใหม่ก็เก่งอยู่ ผมว่ามันดูเก่งอยู่นะครับ มิงปีใหม่ บราซิล จี เค อารีซองตัวที่แปด อีกสามซอง นอร์เวย์ เอส ที ตัวนี้ต้อง Erling Braut Haaland Erling Braut Haaland สมอตพามกับฮาคิมี่ One to Watch ผมเอาสมอตพามครับ โอ้โหเฮียฮีโร่เวอร์ชั่นเก่ามาทำเฮียอะไรเจอ ไอ้เฮียคุยมึงเอามาทำเฮียอะไร โอ้โหฟอดเดอร์ rate แปดสิบหก ไอ้สัตว์เอ้ย เจอซี่ดูผู้ใหญ่ครับ สัตว์กวนตีนไอ้เฮียแม่งกวนตีน เจอซี่ดูผู้ใหญ่ครับ อันนี้ เฮ้ย มาว่ะ เยอรมนี ซี เอ็ม โทนี่ครูดแปดแปด ก็ยังดีก็ยังดี เอาเอาโทนี่ครูดแปดแปด <laughs> ไป เออ โดอ้วนเอ็มเอ็ม มาว่ะ เบลเยียม จี เค คูตัว เอ้ย เหรียญสูง เหรียญสูง ดีใจ สวัสดีครับแบม เฮ้ย เฮ้ย ดีดี โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูนึกว่ามหาเทพครับจะมาประทานพรซะอีก ไอ้เหี้ย นึกว่าครับ comeback ซะอีก ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยผมนึกว่าโยนครับ ผมพูดจริง ไอ้เหี้ย
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชมสตรีมสด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม